ถามจริงคุณคิดได้ยังไงอ่ะผู้ใหญ่บ้านเขาประกาศเสียงตามสายกวาดล้างยาเสพติด พวกคุณไม่พอใจไปตืบเขาอ่ะมันถูกไหมผมบอกตรงผมฟังแล้วผมขึ้นเลยบอกตรง คุณกงคุณกันคุณอะไรคุณกันจอมพลังช่วยหน่อยลงไปดูคดีนี้หน่อยผมอยากให้คุณดูจริงๆผมบอกตรงนะ ตำรวจทำงานผมดูไม่ได้เรื่องหรอกผมบอกตรง ไปดูไอ้นี้ว่าเอาให้มันให้หนักๆหน่อยโดนหนักๆหน่อยพวกเนี้ย มันเหิมเกิมขนาดทำร้ายผู้ใหญ่บ้านอ่ะผู้นำชุมชนอ่ะมันไม่ใช่ โอ้โหยาเสพติดนี่มึงมึงทำร้ายผู้ใหญ่บ้านเลยเหรอ มึงระคายเคืองหูเหรอ มึงอยู่ไม่ได้มึงก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นสิมึงอยู่ต่างประเทศไปเลยมึงจะอยู่ทำไมประเทศไทยประเทศไทยมีแค่เอายาเสพติดอ่ะกูคนหนึ่งก็ไม่เอากูโคตรเกลียดเลยบอกตรงเกลียดเข้าไส้เลย โธ่ มึงเกินไป มึงคิดยังไงอะถามจริงมึงเข้าไปทำร้ายเขาอะทำร้ายผู้ใหญ่บ้านอะ ผู้ใหญ่บ้านทำอะไรให้มึงมึงไม่พอใจตรงมันมันใช่เหรอ ฮะ เขาประกาศกวาดล้างยาเสพติดเขาผิดเหรอเขาผิดตรงไหนวะ กูถามจริง เฮ้ยถ้ากูคนมีชื่อเสียงเราบอกตรงว่าเอาตายเลยไอ้พวกเนี้ย มึงลุมไปตุมตืบเขาเนี่ยมึงไปลากเขามาทำร้ายเนี่ยเขาเป็นผู้นำชุมชนน่ะมึงเลือกเขามาแล้วมึงยังไปทำร้ายเขาอย่างนี้เหรอ ฮะมึงเป็นใครใหญ่มาจากไหนพ่อแม่มึงเป็นใคร มึงใหญ่เหลือเกิน มึงไม่ใช่กูบอกตรงโอ้กูฟังแล้วขึ้นเลยบอกตรงฟังแล้วขึ้นมากมันไม่ใช่แล้ว